สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้แม่ภาก็มาแบบสบายๆในวันที่เราอยู่ในช่วงล็อกดาวน์ตามเคยค่ะ วันนี้แม่ภาจะมาตัดผมให้พ่อบ้านตอนเช้าค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปทำน้ำยาน้ำเงี้ยวกินกันค่ะ วันนี้แม่ภาได้เลือดมาแล้วค่ะ ไปร้านเอเชียได้เลือดมา เตรียมพร้อมที่จะทำน้ำเงี้ยวแล้วค่ะ Not so right, you don't eat all and the blow in hair, so blow hair everywhere. สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้แม่ภาได้น้ำเงี้ยวค่ะ และแล้ว ความอยากของเราก็สำเร็จผลค่ะ วันนี้แม่ภาได้น้ำยาน้ำเงี้ยว มีวันนี้ใส่กระดูกหมูกับอ่าซี่โครงหมูค่ะ กับหมูสับแล้วก็เลือดหมูค่ะ อร่อยค่ะชิมแล้วค่ะ แม่ภาก็ทำในสูตรของแม่ภาค่ะแม่ภาไม่ใช่แม่ภาไม่ใช่คนเหนือค่ะทำในสูตรของแม่ภาอร่อยแบบแม่ภาค่ะ ชิมดูแล้วรสชาติก็ไม่แตกต่างที่ไปซื้อกินค่ะ ยูนิคอร์นต้มเส้นขนมจีน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เรามากิน ขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ รอคอยมานาน วันนี้ สมใจอยากแล้วค่ะ ทำเองหม้อใหญ่เลย โอ้โห
แล้วคือเพื่อนคือแบบนั่งได้นิ่งมาก
ปูนปูน เต็มถาดใหญ่ๆเลยจ้ะ
ตุ๊กตา คือมันมันแต่ตุ๊กตามันแพงกว่า มาช้าเลยเอ้ยแบบว่ากูอยู่นี่
เครื่องเคียงเท่าที่มีค่ะ
ไม่สวยตา
จริงๆผักเครื่องเคียง
ไม่มีกันเทศสีแสบตา
ก็จะมีหลายอย่าง
ว่าไงว่าไง
แต่แม่ภาก็ใช้เท่าที่เรามี
มีรถอยู่ ข้างบนครับเขาบอก นี่ แกรถสีชมพู
I hope my noodles are still hot after all that working with the chicken.
ด้วย
I like to break it up for you, but I want to be look like chunky.
เออโอเค
Break what up for me? Chicken.
กูลงไม่ได้อะ
Chicken.
I know how to break it up, mate.
รถกูมันน่ารักนะมึง มึงรถกูมันน่ารัก
Mm. I should fry it.
ทำไมซัมเมอร์มันสองอันวะ
Chili.
Should have what?
ว่าข้างล่างแค่บอก
Fry chili.
Fried chili.
อืม
Uh.
กูอยู่ตรงรถนี้เชี่ยมีคนโดนระเบิดกูด้วย
ตุ๋นกระดูกหมูจนร่อนเลยค่ะ อร่อยมาก
กูไม่ได้ปัดเพื่อน
Honey,
อืม
where is the chicken breast?
นี่เห็นไหมมันแตกเลย
I put it back in.
Ah,
ไม่รู้เรื่องด้วย
<laughs> your chickens don't have breast.
Yeah, two chicken. I got three bag put in freezer.
Oh, gotcha. Ah, gotcha. Oh, shit.
กูเห็นไม่ไหวอะเพื่อน
I don't think you want to eat, that's why I'm keep your rum.
Oh, good.
พอดี
I'm making a mess.
Mm.
เน็ตกูไม่ดี มันต้องใช้เวลาเก็บ ต้องใช้รถอยู่ไหนเนี่ย พับไปไหนไหน โอ้ยเหลือแปดตัว
Mm.
You scared boys away, did you?
หันซ้าย
ไม่มาใส่พริกทอดไปด้วยค่ะ
อะไรตายกูมึงดูมึงดูรถกูกูซิ่งมา มา มา
สีพริกทอดก็คล้ายๆดอกงิ้ว
มา มา
กินเข้าไปเต็มๆ เผ็ดได้ใจเหมือนกันค่ะ
Mm-hmm.
อืมเราไม่ได้เหรอ
Mm.
ไอ้เหี้ยไม่ได้ขับรถ
Okay.
อืม
Didn't think you'd take him too long.
นั่นไงเพื่อน ตัวนึง นั่งนิ่งๆเล
อืม
เออนั่นน่ะ มึงมันมีสไนนะ ใช่มันใคร มึงตรงนี้ มึงเหมือนเข้าวงอยู่ ไม่เป็นไรมึง
Max!
ได้อยู่
Back and see me a bit later when my dad finish.
มันเป็นสไน
Don't worry about coming.
ทำไม ทำไมเอ้ากูไปฆ่าใครตาย มัวใครบอกว่าเพื่อนไม่ได้ยิง ยิงตั้งหก ทำไมอะ ค่ะ
Did you use my towel to dry your hair?
ก็อิง
Oh man, I feel like I'm gonna explode.
Stop. Feed the boy. อืม
Pardon me.
ตุ๋นจนกระดูกอ่อนเลย แม่จะต้มหมูจน หมูเปื่อยแล้วค่ะ ถึงจะมาผัด ใส่เครื่อง
อ้าว ให้ตายเถอะจ้ะ ไม่อยากให้ตากหรือไง
อร่อยมากค่ะ ถาดใหญ่มากเลย อิ่มสมใจอยากมานานค่ะ อยากมานาน นี่ครั้งแรกแม่ภาทำค่ะ ไม่เคยทำน้ำยาน้ำเงี้ยวเลย แต่ด้วยความอยากกินค่ะ ซื้อเครื่องซื้อ หมูมาทำ อร่อยค่ะ อร่อย วันนี้ก็สมใจอยากแล้วค่ะ
แต่จะอยู่กับฉันตลอด
วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆที่มารับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
เสียงว่า